สวัสดียามบ่ายจ้า คลิปนี้มาแจ้งเรดาร์ของภาคอีสานช่วงบ่ายนี้มีฝนหลายแห่งหลายพื้นที่ ไปเช็คกันเลยว่าวันที่ สี่ กรกฎาคมช่วงบ่ายนี้มีฝนอยู่ไสแน่สำหรับมื้อนี้ร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแห้งพัดปกคลุมทะเลน้ำมันประเทศไทยและอ่าวไทยกะสิส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนตกหนักหลายพื้นที่เนาะจ้าเฮามาเช็คเรดาร์ช่วงบ่ายกันเลยเรดาร์ล่าสุดว่ามีฝนอยู่ไสแน่ขออนุญาตเริ่มที่อีสานตอนบนก่อน ศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนบนตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนแห้งขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ สุวรรณคูหา นาวัง นากลาง เมืองศรีบุญเรือง โนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู เมือง จังหวัดหนองคาย น้ำโสม บ้านผือ เพ็ญ เมือง พิบูลรักษ์ หนองหาน วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ด่านซ้าย ภูเรือ เชียงคาน เมือง วังสะพุง ปากชม นาด้วง เอราวัณ ผาขาว ภูกระดึง จังหวัดเลย คอนสาร ภูเขียว บ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ ภูผาม่าน ชุมแพ สีชมพู เวียงเก่า หนองนาคำ หนองเรือ จังหวัดขอนแก่น วานรนิวาส อากาศอำนวย สว่างแดนดิน ส่องดาว วาริชภูมิ พังโคน พรรณานิคม จังหวัดสกลนคร สามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ศรีสงคราม นาหว้า โพนสวรรค์ ธาตุพนม จังหวัดนครพนม หล่มสัก เขาค้อ เมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด กุดชุม จังหวัดยโสธร เกือบทั้งจังหวัดของจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์จ้า ถัดมามาเช็คในส่วนของศูนย์เรดาร์อีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม สปป.ลาวและกับประเทศกัมพูชาจ้ากลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอลำปลายมาศอำเภอประโคนชัยอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์และกะสปป.ลาวกลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอปราสาทอำเภอเมืองอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษและกะประเทศกัมพูชาจ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าบ๊ายบาย